มา จโลกา เทป ติ สัมปติ การอัญจดีอัน เทวารังอายาจ ตา สันติสัน ตา พระราชา จาภา ติกา เต เส ตุกัมมัง อนุกัมปิมังปัจจัง นิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังลภเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัน ติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตามพระองค์ด้วย ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งผู้ใดน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามแล้ว ย่อมไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระอริยสงฆ์ ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตามด้วย บัดนี้ เราท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำศรัทธาแห่งตน มาน้อมบูชาสักการะองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้น้อมกายน้อมวาจาน้อมใจอันเป็นสิริเป็นมงคลของตนแล้ว เพื่อนำตนให้เข้าใกล้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือทำทิฏฐิของตน ให้ปราศจากมิจฉา อันเป็นเหตุให้เข้าใกล้สู่ความเป็นสัมมา ดังนั้นอาตมาภาพ จักได้ขอแสดงธรรมขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสดับธรรม อันจะได้ประโยชน์ทั้งผู้แสดงและผู้สดับ เป็นลำดับการจากนี้ไปตามสมควรแก่กาลเวลา ขอบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระอุปัชฌายะเป็นต้น สาธุ บัดนี้ เกล้ากระผม ขอกราบเจ้าคณะตำบลทั้งสองที่มีเมตตามาเป็น ประธานในการ ฟังธรรมในค่ำคืนนี้ และขอเจริญพรท่านในอำเภอ พร้อมด้วยคุณนายในอำเภอ ตลอดจนถึงท่านกำนัน และผู้นำชุมชน ตลอดจนถึงญาติโยมสาธุชนทายกทายิกา อุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่านณโอกาสบัดนี้ เบื้องต้นขอทุกท่านได้นั่งหลับตาลงสักครู่หนึ่ง วางมือบนตักลงเถิดท่านสาธุชนทั้งหลาย เหนื่อยยากลำบากมามากนัก กว่าจะพาชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาว มาจนถึงอายุในปัจจุบัน เพียงแค่มองเผินๆ ก็พอจะเดาได้ว่าบางคนก็ทำคุณคนไม่ขึ้นสักเท่าไหร่หรอก ดีกับเขาให้ตายเขาก็ไม่ค่อยจะดีกับโยมสักเท่าไหร่เลย เห็นแล้วก็รู้สึก แอบสงสารอยู่น้อยๆ ว่าทำไมชีวิตถึงได้รันทด แต่ก็ได้นึกถึงกรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้ว ว่าคนบางคนก็บุญดีก็มีติดตัว แต่กรรมชั่วก็มีติดตาม ถือว่าเป็นวิบากแห่งกรรม และก็เป็นกุศลผลบุญบางครั้งก็มาพร้อมกัน เจอเรื่องดีในวันนั้น แต่ก็เจอเรื่องร้ายในตอนสายๆของวันเดียวกันก็มีหลายครั้ง วันนี้แค่มองเผินๆ ก็พอจะเดาจิตเดาใจของท่านทั้งหลาย ได้ว่า ชีวิตของฉันเหตุใดต้องเจอเรื่องละหกระเหิน จะเอาไปเขียนเป็นหนังสือสักกี่เรื่องออกมาเป็นกี่เล่ม ก็ไม่รู้ว่าจะเขียนได้หมดไหม จะเอาน้ำหมึก เอาน้ำทั้งโลกมาแทนปากกาและเขียนเรื่องราวของชีวิตก็ไม่รู้ว่ามันจะเขียนชีวิตฉันหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางคนก็อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าทำดีแทบตายก็ไม่เห็นจะมีผลดีสักเท่าไหร่ในชาตินี้ ก็ทำให้นึกถึงคนเมา ที่ตื่นเช้า แล้วก็บอกกับลูกสาวคนเล็กว่าลูกเอ๋ย ตื่นเช้ามาพ่อยังไม่ได้กินเหล้าสักหน่อยเหตุใดจึงเมา ยังปวดหัวไม่หายเลยลูก ลูกสาวก็จึงบอกว่าก็หนูเห็นป้ากินตั้งแต่เมื่อวานเย็น อย่างนี้เขาเรียกว่าอาการแห้งเหล้าข้ามคืนนะป้า ก็นึกถึงคนบางคนในชาตินี้ที่มาถามพระเหมือนกัน ว่ากระผมดิฉันก็ไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับใครตั้งแต่เกิดมาก็ปล่อยปูปล่อยปลากินผักกินหญ้าไม่ได้ฆ่าสัตว์ ไม่ได้สร้างเวรสร้างบาปกับใครเลยท่านเอ๋ย แต่ก็ทำไมเจอแต่เรื่องราวมากมายในชีวิตผมเนี่ยมันเยอะ ก็จึงบอกว่า อย่างนี้อาจจะเรียกเป็นภาษาสมัยใหม่ก็ได้ว่าอันนี้เรียกว่าอาการแห่งกรรมข้ามชาติ ชาตินี้ยังไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมกับเขาแต่อาจจะเคยติดกรรมในชาติก่อนก็ได้มั้ง ก็เลยทำให้ตามจองเวรกันมาไม่ได้ทำเขาในชาตินี้ แต่มันก็มีเหตุบางอย่างที่จะต้องมาแสดงผลวันนี้เหมือนคนกินเหล้าเมื่อวานเย็นแต่ก็ยังเมาค้างในเช้านี้เหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นคำตอบโดยกรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อาจจะไม่ได้สร้างผลในวันนักสร้างเหตุในวันนี้ แต่ก็อาจจะได้รับผลในวันนี้ เพราะถ้าชีวิตมองเฉพาะชาติปัจจุบันเท่าที่ตาเห็น อาจจะยังไม่ได้สรุปเรื่องราวอะไรมากนัก ชีวิตก็คงจะเหมือนกับหนังละคร เรามาดูในตอนที่3เราอาจจะเห็นเพียงแค่ว่าตัวอิจฉาก็ตบนางเอกอยู่นั่น แต่เราไม่ได้ดูตอน1ตอน2ว่านางเอกก็เคยไปทำร้ายตัวอิจฉามาแล้ว2ตอน บางครั้งชีวิตก็เป็นแบบนั้นเอง ดังนั้นเมื่อทุกท่านได้มานั่งสำรวมกายวาจาใจฟังธรรมตรงนี้ คงเป็นในเบื้องต้นที่จะกล่าวเพื่อพอให้กำลังใจ ให้เกิดความสบายใจว่า ขอให้วางใจเถิดวันนี้ทำดีแต่ได้รับผลร้าย ก็ดีเหมือนกันทยอยใช้หนี้ไป เหมือนคนที่ติดหนี้เขา ติดหนี้แล้วเขามาทวงแต่ก็ไม่ยอมที่จะใช้หนี้เขาเสียที ก็ยังชื่อได้ว่าเป็นลูกหนี้อยู่อย่างนั้น เหมือนบางคนทำดีทำดี และทำดีมากมายแต่ก็เจอแต่เรื่องร้ายๆยิ่งทำดีมากทำไมเจอแต่เรื่องร้ายมากกว่าเดิม ก็ทำให้นึกถึงในวันที่เรายังไม่ได้ถูกหวย ยังไม่ถูกลอตเตอรี่ในรางวัลที่หนึ่ง ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครมาวุ่นวายกับเราสักเท่าไหร่ แต่พอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันไหน ทำไมคนมายืมเงินกันเยอะจัง ทำไมคนที่เราติดหนี้ก็มาทวงหนี้บวกดอกทบต้นทบดอกกันเยอะจัง ทำไมคนที่เคยตัดญาติขาดมิตรก็กลับมาขอเป็นมิตรเป็นญาติ ทำไมคนมาขอกินข้าวกินปลาที่บ้านเราเยอะจังวุ่นวายเหลือเกินในช่วงตอนถูกหวย ก็ทำให้นึกถึงในแบบนี้ที่ว่า อาจจะเป็นไปได้กระมังตอนที่เราไม่มีสตังค์เขาก็ไม่มา แต่พอเราเริ่มจะมีก็ดูเหมือนจะสร้างความวุ่นวายมากันเยอะแยะ เช่นเดียวกันกับคนบางคน ที่ตอนไม่ได้ทำความดีอะไรก็ไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรจะมาทวงบุญยังไง ก็ไม่มีบุญจะให้เขาทวง แต่พอเริ่มจะสร้างบุญสร้างบารมีมีความดีขึ้นมาบ้าง เจ้ากรรมนายเวรก็มาตอดมาเหน็บแนมกันจัง ก็ดีเหมือนกันจะได้ทยอยใช้หนี้แสดงว่าเราคงมีบารมีให้เขาทวงหนี้กรรมได้บ้างนั่นเอง จึงเป็นอย่างนี้ด้วยการพิจารณาว่า พระพุทธเจ้าตอนที่ยังไม่ตรัสรู้ก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่พอเริ่มจะตรัสรู้บำเพ็ญความเพียรพญามารก็มาแล้ว แสดงว่าการที่พระองค์มีบารมีใหญ่ในตอนนั้น ก็ทำให้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็มาเบียดเบียนพระพุทธองค์สารพัด เราก็เช่นเดียวกัน ยิ่งทำดีก็อาจจะยิ่งมีมารมารบกวนมาก ก็อย่าได้เพิ่งท้อใจในการหยุดทำความดีเลย อันจะเป็นเหตุยิ่งจะต้องสร้างความดีให้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ และนึกยิ้มในใจว่าดีเหมือนกัน ทำความดีแล้วเจอเรื่องร้ายได้ทยอยใช้หนี้เขาจะได้หลุดหนี้กรรมกันสักที การได้พิจารณาอย่างนี้ ก็ทำให้ใจของเราเข้าใกล้พระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ ด้วยการ เห็นสัจจะความจริงว่าชีวิตไม่ใช่เพียงแค่ดูหนังตอนเดียวในตอนที่3 อาจจะ 1-2 ที่เราทำเขาไว้ และเราก็ถูกเขาทำในตอนที่ 3-4 เช่นกัน ดังนั้นเมื่อเราได้ดูข่าว เห็นคนที่ถูกกระทำผู้หญิงที่ถูกย่ำยีด้วยผู้ชายคนนั้น ถ้าย้อนหลังย้อนอดีตกลับไป เราก็อาจจะเห็นผู้หญิงคนนั้นก็เคยทำผู้ชายคนนั้นมาก่อนเหมือนกัน หรือจะเป็นเพราะผู้ชายนั้นเพิ่งจะมาทำผู้หญิงในชาตินี้ เป็นไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กำลังรับกรรมหรือใครกำลังเป็นผู้สร้างกรรมใหม่ แต่ที่แน่นอน เมื่อเราเอาใจเข้าไปเกี่ยวว่าคนคนนี้เป็นคนร้าย ฉันขอนั่งด่าแกสัก3 วัน 4 วัน กลายเป็นว่ากรรมของเขาสองคน เราก็ไปพ่วงกรรมกับเขาด้วย ด้วยการมีโทสะเพียงแค่ดูข่าวของเราอยู่ที่บ้าน ฉะนั้นเมื่อวันนี้ ชีวิตกำลังอยู่บนเส้นทางของกรรมแล้ว ก็ขอให้หมั่นสร้างกุศลผลบุญให้มากไว้เถิด เพราะเราก็ไม่รู้ว่า ของเก่าที่เราเคยสร้างไว้มีมากมายแค่ไหนก็ไม่รู้ กรรมเก่าก็ยังใช้ไม่หมด และก็ยังมาสร้างกรรมใหม่เสียอีกก็ไม่รู้เมื่อไรจะหมดกัน โยมย่าได้สอนไว้เสมอ ว่าใครมาด่าย่า ย่าไม่เคยกลัวเลยนะหลาน แต่ย่ากลัวว่าย่าจะไปด่าเขาเท่านั้นเอง ทำไมย่ากลัวที่จะไปด่าเขาไม่กลัวเขามาด่าหรือย่า ย่าบอกว่าไม่กลัว เพราะเขามาด่ามาใส่ร้ายเราก็เป็นกรรมของเขา แต่ถ้าเราไปใส่ร้ายไปด่าเขามันก็เป็นกรรมของเรานะลูก กรรมเก่าก็ยังใช้ไม่หมดเลย และยังจะมาสร้างกรรมใหม่ทำไมอีกหนอ ให้มันจบสิ้นกันเสียทีดีกว่าไหม ย่าก็สอนไว้ตั้งแต่ยังเด็กๆบ่อยๆซ้ำๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆ บัดนี้ สภาวะจิตของท่านทั้งหลาย นุ่มนวลแล้ว ละมุนละไมดีแล้ว อ่อนโยนดีแล้ว สายลมพัดมาเพื่อบอกกับเราทั้งหลาย ว่าจงตั้งใจฟังธรรมกันเถิดโอกาสดีแบบนี้หาได้ไม่บ่อยครั้งนัก ขอให้ตั้งใจฟังธรรม ด้วยการสำรวมในธรรม พร้อมกันณโอกาสบัดนี้